สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมเนาะเคสเนี้ย ผมสีดำเนี่ยเป็นผมที่แข็งแรงมากมากเรียกว่าระดับ2ได้เลยปลายผมเนี่ยผ่านการฟอกมาสว่างจนขนาดผมเนี่ยมีความอ่อนแอถึงระดับ12เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้บอกเลยนะว่างานยากงานหินมากเนาะ ด้านบนเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวไฮยาสูตรปราบผมหยิกส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะใช้เป็น NINE STORY ตัวขวดสีส้มสำหรับผมที่ผ่านการฟอกมาหนักๆเนาะทีเนี้ยเราจะมาสังเกตนะจากในคลิปวิดีโอเนี้ยด้านบนเนี่ยเราจะใช้ไฮยาสูตร S1 หรือสูตรปราบผมหยิกเราจะลงลักษณะแบบนี้ ส่วนเราจะเว้นปลายผมเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวเคราติน NINE STORY นี่ลงลักษณะแบบนี้ ทีเนี้ยวิธีการทำของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นวิธีการทำของเคราติน เราลงไฮยาแล้วก็ลงเคราตินแต่จะใช้วิธีทำเป็นของเคราตินไม่งงนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละ step นะเราก็จะหวีให้เรียงเส้นเสร็จแล้วเนี่ยด้านบนใช้เป็นไฮยาสูตรปราบผมหยิกนะครับลงลักษณะแบบนี้เลย ลงแบบนี้ลงให้ฉ่ำให้ชุ่มนะอย่าลงบางเดี๋ยวมันไม่ทั่วทุกเส้นผมเนาะเดี๋ยวผมมันไม่ตรง แล้วก็เอาหวีเนี่ยค่อยๆสะกิดไล่ลงมาแบบนี้ ปลายผมเนี่ยเราจะมาใช้ตัว NINE STORY เหตุผลคือปลายผมมันอ่อนแอมากเราต้องใช้เคราตินเพราะว่าตัวเคราตินเนี่ยมันให้ความนุ่มชุ่มชื้น หลังจากนั้นเนี่ยเราจะรอเวลา40นาทีเมื่อได้เวลาแล้วเนี่ยเราจะมาใช้วิธีการหนีบโดยด้านบนเนี่ยเราจะหนีบด้วยไฟปกติเพราะผมแข็งแรงระดับ2เลยใช้ไฟเนี่ยใครมีเครื่องหนีบ203ใช้203ใครมี220ใช้220นะส่วนปลายผมเนี่ยบอกเลยว่า ใช้ไฟได้ต่ำมากเคสเนี้ยเราใช้ไฟปลายผมได้แค่110องศา ปลายผมเนี่ยเราจะยังไม่หนีบนะที่เห็นในภาพคือไม่ได้หนีบนะ เราจะหนีบด้านบนที่เป็นส่วนแข็งแรงก่อนเนาะเพื่อการทำงานที่สะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานต่อการทำงานด้วยเนาะ ด้านบนเนี่ย ไฟเริ่มแรกเนี่ยถ้าเราจะหนีบให้ safe safe ก็ใช้เครื่องหนีบ3ตัวได้เลยตัวแรกเนี่ยเราจะใช้ไฟอยู่ที่120 140ได้เพื่อหนีบเพื่อให้ไฮยามันแตกตัวเป็นน้ำแล้วเราค่อยเอาเครื่องหนีบที่มีความร้อนสูงหนีบทับแต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะใช้เครื่องหนีบตัวเดียวเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์การทำงานเนาะพอเราชินกับการทำงานเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องหนีบแค่2ตัวได้เลยนะ นี่แล้วเราก็หนีบเครื่องหนีบตัวเล็กเนี่ยเราจะใช้ไฟหนีบอยู่ที่232 องศา232 องศาเพราะว่าเครื่องนี้มันสูงได้232 องศา เราก็จะหนีบค่อยๆหนีบไล่ให้ผมเนี่ยมันเหยียดตัวตรง เครื่องหนีบสีขาวตัวแรกเนี่ยเราใช้ไฟหนีบอยู่แค่หลักร้อยเพราะว่าเราหนีบไล่ความชื้นออกเนาะ แค่นั้น พอเราหนีบเรียงออกมาเป็นเส้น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 เรียงเส้นสวยละ ก็หนีบช่อต่อไปได้เลย หนีบลักษณะแบบนี้จนทั่วทั้งศีรษะนะ ทีนี้พอมาถึงการหนีบโซนปลายเห็นไหมปลายผมเนี่ยมันหนีบได้แค่110 120ให้เรา test ค่อยๆ test จากไฟสูงก่อนเริ่มจาก120ถ้า120หนีบแล้วไม่เกิดอาการสะดุ้งไม่เกิดอาการกรอบไม่มีกลิ่นไหม้หนีบไฟนั้นได้เลยแต่ถ้าเกิดมีการสะดุ้งนู่นนี่นั่นเราค่อยปรับไฟลงมาทีละ step ไม่งงนะครับเนาะ อันนี้เราก็จะหนีบไป หนีบรวบได้เลยหนีบรวบโดนด้านบนที่เป็นผมดำได้นะเพราะความร้อนมันไม่ได้สูงมากเนาะ ถ้าใช้ไฟสูง200หรือ210 220บอกเลยว่าไม่ช็อตก็สะดุ้งเพราะว่าผมที่มันมีความอ่อนแอถึงระดับ12พอเจอความร้อนที่สูงสะดุ้งกรอบเป็นฝอยขัดหม้อเนาะ หนีบลักษณะนี้ค่อยๆบรรจงหนีบนะอย่าใช้ไฟผงผางรวดเร็วจนเกินไปค่อยๆเททีละช่อเนาะช่อแรกถ้าหนีบด้วยไฟสูงแล้วมันสะดุ้งเราก็ปรับเลยปรับลงมาทันทีนะ เห็นไหมว่าปลายผมเลี้ยงเส้นสวยแบบนี้แสดงว่าผ่าน หลังจากหนีบเสร็จทั้งหัวแล้วเนี่ยเอาลูกค้าไปที่อ่างสระ แล้วก็สระด้วยแชมพูสูตรบำรุงได้เลยเนาะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะเราก็จะไม่ทิ้งเคมีไว้เราก็จะสระเลยเนาะปกติเนี่ยเราสามารถที่จะล้างน้ำเปล่าเฉยๆแล้วก็หมักด้วยไฮยาเบอร์2หรือหมักด้วยตัวปิดงานได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยคือลูกค้ามีปัญหาหนังศีรษะอยู่แล้วเราก็จะใช้แชมพูเนี่ยสระให้เขาเลย สระลักษณะแบบนี้สระ 1-2 ครั้งแค่นี้พอนะจ๊ะแล้วเราก็จะไปหมักบำรุงกันเลย มาถึงขั้นตอนการบำรุงเราจะใช้เป็นไฮยาเบอร์2ถ้าใครจะใช้ปิดงานใช้ได้นะแต่วันนี้ที่เลือกใช้ไฮยาเบอร์2เพราะว่าไฮยาเบอร์2เนี่ยมันมี ตัวบำรุงค่อนข้างเยอะมากให้ความชุ่มชื้นได้เยอะเนื่องจากว่าปลายผมลูกค้าอ่อนแอระดับ12ต้องการการบำรุงที่สูงมากเนาะ เราก็จะเอาไฮยาเนี่ยบีบใส่ถ้วยแล้วก็ผสมน้ำตีให้แตกแล้วเราก็ชุบไปในส่วนที่มันอ่อนแอมากที่สุดก่อนพอชุบจนชุ่มแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือเราก็ราดได้เลยราดตามในคลิปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้มือของเราเนี่ยในการนวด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 เส้นผมเนาะให้เกิดความนุ่มแบบทั่วทั้งหนังศีรษะนะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนวดไปนวดมาทิ้งไว้สัก5นาทีแต่ถ้าเราไม่ได้เร่งรีบ10นาทีได้เลยนะยิ่งทิ้งนานความนุ่มก็จะยิ่งสูงหลังจากนั้นเนี่ยล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก็เป็นอันเสร็จละเอามาเป่าแห้งเลยแล้วก็มาดูเลยว่าเส้นผมเป็นยังไงบ้างสุดท้ายแล้วก็เรียงเส้นสวยผมสวยนะจ๊ะมีน้ำหนัก ดูนะปลายผมเรียงเส้นสวยเรียบร้อยพอลูกค้าเห็นผลงานเนี่ย ก็ถามลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าอยากจะเซ็ตทรงอะไรก็จัดแต่งทรงผมตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยแค่นี้ก็เป็นการรับประกันงานในร้านเราจบทุกปัญหาลูกค้ากลับไปเนี่ยลูกค้าก็จะได้แบบ รู้สึกว่า ไม่โดนช่างลักไก่เก็บงานเนาะเพราะเราเป่าแห้งให้ดูก่อนว่ามาเรียงเส้นสวยเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ลูกค้าใช้แชมพูกับทรีทเมนต์ควบคู่กันตลอดนะจ๊ะเพื่อยืดอายุความตรงนะจ๊ะ